พี่ไพรัตน์ครับคุณอามาครับ
คุณอภิรัตน์
คุณอาไพรัตน์ส่งมาด้วยสวัสดีผู้น่ารักทั้ง3ท่าน
ครับผมสวัสดีครับ
โก้ปากหมามากต้นมาสายตลอด
ครับผม ครับผม
จิมมี่ถ้าง่วงก็นอนนะ
ครับผม
ครับผม
มาแล้วครับโอ้โห เหวี่ยงแล้วครับคุณโก้โอ้โห
พอ
สะบัดลูดเลยครับ
เซนเซอร์
ลูดเลยครับ
เซนเซอร์จนได้
ต้องบอกว่าออกแนว AV ญี่ปุ่นครับ
เซนเซอร์จนได้ครับ
ทำไมครับ มีเซ็นเซอร์ดิครับผม
นี่ครับมันเป็นอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวมาดูครับคุณผู้ชม ดู replay เมื่อสักครู่นี้ครับ
อสามเสือครับดู replay กันหน่อยครับเกิดอะไรขึ้น โอ้ย
ชมฮะจังหวะที่ขยโยกออกมาจุดสตาร์ทนี่ยังนิ่งอยู่นะไม่นี่ฮะมาแล้ว
นี่ออกตรงอยู่ตรงอยู่ตรงอยู่ จังหวะ3เนี่ย
หลังจากนี้ครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงล้อหลังซ้าย
โอ้โหกระจายเลย
โอ้ยมีอะไรระเบิดครับด้านหลังน้ำหม้อน้ำหรือเปล่าแล้วก็น้ำไปเนี่ยโหน้ำเต็มพื้นครับ
โอ้โห
เหยียบน้ำตัวเองงานนี้ เหยียบน้ำตัวเองครับชัดๆเลย
คือในกรณีผมเคยเจอแบบนี้ถ้าเกิดไม่อยากเหยียบน้ำตัวเองนำถุงเท้าเข้าไปในห้องด้วย
ครับ
นะครับผม โอ้โห
เหยียบน้ำตัวเองครับชัดๆเลย ก็เห็น